ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนบ้าบอนะครับ ก็วันนี้จะพาทุกๆท่านเลยนะครับ มายามกับดักเนาะ เป็นหมายเดิมนะครับที่ใส่ ก็ได้หนูไปสองตัวนะครับ หนูใหญ่เนาะ ก็ได้วันละตัวครับ แต่วันนี้ก็ทิ้งระยะเวลาไปประมาณสามวันนะครับ แล้วก็ก็เลยกลับมาใส่อีกเนาะ ก็ได้เห็นจุดที่ว่าเราวางกับดัก ไปครั้งที่แล้วนะครับ แล้วก็มีหนูร่องรอยหนูมา โกยกินมาเขี่ยกินข้าวที่เรากองไว้นะครับ วันนี้เมื่อวานผมก็เลยวางกับดักไว้เลยนะครับ ประมาณสิบหลังครับกับเหล็ก ก็ ผมตั้งฉายาตัวเองนะครับ ว่าวันละตัวนะ <laughs> ตั้งแต่ฝนหยุดตกมาหรือว่าตกบ้างตกน้อยลงอะฝนช่วงนี้ผมก็ได้แค่วันละตัวเองนะครับ กับประมาณ สิบหลังเนี่ย <laughs> วันนี้จะเป็นยังไงครับ จะได้สักตัวไหมหรือว่าจะไม่ได้เลย หรือว่าจะได้เยอะก็มาลุ้นกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็เวลาก็จะเกือบจะแปดโมงแล้วครับ <laughs> เพิ่งเลิกงานนะ มาช้าไปสักนิดนึงวันนี้ แต่ก็หมายไม่ค่อยมีคนกวนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ตอน สายๆว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับสำหรับผลงาน จะมีตัวให้ได้รับชมหรือเปล่านะครับ เออแล้วผมใส่ไว้ตรงไหนบ้างวะเนี่ย <laughs> ลืมเหมือนกันนะ มาซ้ำหมายเก่าก็จะงงๆสักหน่อยนะ อันนี้ไม่น่าจะมีนะ สองหลังแรกไม่น่าจะมีนะครับ ผมใส่ไว้หลังไหนวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมดูหมายแป๊บนะครับ เออ เออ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  อ๋อเห็นแล้วนะครับ <laughs> มาอันแรกก็ไม่ลั่นแล้วนะครับ แต่นี่ครับมีอะไรจะให้ทุกคนดูนะ นี่ ขี้อะไรครับเนี่ย เออ ขี้กลมๆครับ พังพรหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะ แต่ขี้กลมใหญ่มากไม่น่าจะใช้ขี้หนูนะ มาใส่ไว้ก็ไม่มาเลยครับ โอ้เงียบ เมื่อวานที่ผมใส่ ซ้ำไปก็เห็นมีรอยมาขุดกินเนี่ย วันนี้ไม่มาอีกแล้วเลย โอ้โห วันใส่ไม่มาครับ วันไหนไม่ได้ใส่ดันมานะหนู อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปกันเลยนะครับ อ่ะก็มาถึงหลังที่สี่กันแล้วนะครับ สามหลังนี่ฟาวหมดนะโอ้โห วันนี้ จะหมานไหมครับเนี่ย หลังที่สี่เป็นยังไงบ้าง ปกติครับ เดี๋ยวนะ มีรอยคุ้ยกินอยู่นะครับ กับดักไม้ลั่นเข้าด้านหลังครับ โอ้หนูมาจากทางด้านนี้ โอ้ โอ้โห นี่นะครับ กัดเชือกขาดเลยครับ โอ้โห หนูเข้าด้านหลังนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาถึงหลังที่เท่าไหร่เนี่ย หลังที่ห้าแล้วนะครับ ผมใส่ไว้บริเวณนี้นะ แต่เอ๊ะผมยังมองหาหมายอยู่นะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เออ เอออ๋อเห็นแล้วครับโอ้ยอยู่ตรงหน้าแท้ๆจะทิ่มตาอยู่แล้วนะครับโอ้โหผมใส่หมายไว้นะ ไอ้ทำหมายไว้โอ้โหใส่ไว้กลางนี่เลยฮะ ใส่ไว้กับรอยขี้นะฮะ เห็นรอยขี้ผมก็เลยใส่ไว้เลยเนาะ มีตัวหรือเปล่าครับอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยมีตัวแล้วครับนี่ โอ้โห ไซส์สวยๆครับเนี่ย ผมเห็นรอยขี้นะครับผมก็เลยใส่ไว้เลยนะ โอ้โห มาจริงๆครับนี่ฮะไซส์สวยๆเลยนะครับ หนูอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาต เก็บขึ้นมาก่อนนะครับ นี่นะครับผมวางไว้นี่นะ มาแล้วนะครับหนึ่งแต้มครับ ไซส์สวยๆนะ โอเควันนี้ไม่ฟาวแล้ว <laughs> นี่ครับหมายผมผมก็มองหาไม่เห็นนะ อ่าโอเคเดี๋ยวไปลุ้นหลังข้างหน้าต่อนะครับ นี่นะครับนี่สังเกตเลยนะฮะ ที่ได้ตัวเมื่อกี้นี้เนี่ยเนี่ยผมใส่กับขี้เขาเลยนะ อ่ารอยขี้ เมื่อวานยังรอยขี้ใหม่ๆเลยนะครับผมก็เลยใส่ไว้เนาะ อ่าโอเคครับไปลุ้นหลังต่อไปกันเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ร่องรอยนะครับ น่าจะเป็นรอยหนูนะครับ เนี่ย วิ่งตรงนี้ เออ อ๋อ นี่ไง เห็นแวบๆมาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ เอา ไหนล่ะ รู้สึกว่าจะไม่เห็นกลับแล้วนะครับ เอาแล้วกลับไปไหน โอ้ไม่ใช่ เอาแล้วผมใส่ไว้ตรงไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตหาก่อนนะครับ อันนี้เป็นรอยเก่านะครับ เป็นรอยเก่าที่ผมใส่ไว้เนาะ แล้วผมใส่ไว้ไหนวะรอยใหม่เนี่ย เออ เดี๋ยวก่อนนะ แต่ผมขออนุญาตหาก่อนนะครับ ลืมครับลืมไม่ได้ทำหมายไว้นะ เมื่อวานจำได้แค่ว่าใส่ไว้ใกล้ๆหมายเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต หาก่อนนะครับ เอามาแล้วครับ ผมเห็นแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวด้วยนะครับ ใสสวยๆมาแล้วครับ <laughs> นี่นะ โอ้โห อยู่นี่ฮะ นี่ นี่ครับผมใส่ไว้นี่นะครับ นี่นะ นี่ผมใส่ไว้นี่เนาะ เป็นเหยื่ออ่อยนะครับ ส่วนนี้ครับหลักฐานที่ผมใส่นะครับ เป็นขี้เขานะครับ ก้อนขี้เนาะ นี่ อันนี้ตัวนะครับ อ่า โอ้ยหมดเจาะต้องรีบเก็บก่อนนะครับ เอาแล้วครับ แต้มที่สองมาแล้ว นี่ครับ เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับ น่าจะเป็นลูก ลูกหนูพุกใหญ่นะครับ รุ่นเดียวกันเลยฮะ รุ่นนี้ เออเอาแล้วครับ เออเชิงหมานหน่อยนะครับ ได้สองแต้มแล้ว <laughs> ลบ ฉายาผมได้แล้วนะฮะ วันละตัวนะ <laughs> อ่าโอเคครับ ก็ยังมีรอยวิ่งอยู่นะครับ ลูกเอ่อ ลูกเขารุ่นนี้น่าจะเยอะอยู่นะ นี่นะสองแต้มนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไปกันเลยนะครับ อ่ะมาถึงกับดัก น่าจะเหลืออีกประมาณสามหลังนะครับ หลังนี้ก็ ผมใส่ไว้กับทางเป่งน้ำไว้นะฮะไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ โอ้โหเห็นแล้วครับไม่มีตัวครับ นี่ปกติทุกอย่างเลยนะ นี่ครับทางเป่งน้ำนะ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บครับ มาถึงหลังก่อนอันสุดท้ายครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะติดไหมฮะ จะมีตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับ เออ เห็นเชือกอยู่ปกตินะครับ ไม่มีตัวครับ กับดักก็ปกติครับโอ้โหดูดิครับ ปกติทุกอย่างครับเหมือนเดิมเหมือนตอนใส่เลย <laughs> เอาละครับก็ เราก็มาถึงอันสุดท้ายแล้วนะครับ ผมใส่ไว้ทางเป่งน้ำนะ อันนี้ตัวเอกับนี้เคยได้ตัวใหญ่ไปแล้วนะครับ เมื่อสามวันที่แล้วเนาะ ก็มาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะมีตัวไหมนะครับ โอ้โหวันนี้ไม่มีตัวครับ หมดแล้วนะน่าจะหมดแล้วนะจุดนี้ นี่ รอยหนูน้อยมา คุยเขี่ยอยู่นะครับเนี่ย กับดักเลยไม่ลั่นนะครับเนี่ยหนูเข้าข้างๆนะครับ นี่เนี่ย หนูเข้าข้างๆนะ ไม่เป็นไรครับผมก็ใส่กันไว้เฉยๆนะฮะ ถ้าเผื่อมีตัวมาอีกนะครับ อ่ะก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันนะครับว่า เช้านี้ ผมได้กี่ตัวนะครับ โอเค ไป นี่นะครับตอนแรกว่าจะ ปิดกล้องครับดูเลยครับ มีรอยขี้แล้วครับเนี่ย เฮ้ย ใหม่ๆเลยนะครับ เนี่ย หนูไม่วิ่งตามคันนานะครับหนูจะวิ่งกลาง นาเลยเนาะ ยังมีตัวอีกครับเนี่ย เดี๋ยวต้องมาใส่ครับเดี๋ยวต้องมาใส่ เออ โอเคครับก็ตอนนี้ ได้เก็บกับดักหมดแล้วนะครับก็สรุปผลงานครับเช้านี้ สองแต้มครับ กับเหล็กสิบหลังนะ ก็ได้ทั้งหมดสองแต้มนะครับนี่ ก็ไซส์สวยๆอยู่นะ เนี่ย หนูตัวผู้อะ มันหนูครัวหรือหนูฟุกใหญ่เนี่ย <laughs> นี่นะ ก็เท่าที่ผมเดินสำรวจดูก่อนจะกลับมาที่รถนะครับก็ ยังมีรอยขี้ใหม่ๆอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ทิ้งไว้สัก ระยะสักหน่อยนะ แล้วค่อยกลับมาใส่ไว้เนาะ ผมก็จะใส่ประมาณสักสามหลังเท่านั้นนะครับ เท่าที่ดูไว้นะ <laughs> โอเคครับยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับวิถีคนบ้าบอนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์ไว้ ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ